สวัสดีครับ ผมนายนฤทธิ์ ทึมแป้นนะครับเป็นผมเป็น trainer driver อยู่ที่สาขาลาดกระบังนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับขนาด dimension รถในส่วนงานของลาดกระบัง นะครับนะวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำอยู่ สาม รุ่นนะครับนะที่วิ่งอยู่ในส่วนงานต่างๆของลาดกระบังนะครับนะเริ่มมาดูนะตัวแรกนะครับเป็นตัวที่วิ่งอยู่ในส่วนงานของ ดี เอส แอล นะครับเป็น Isuzu L นะครับนะเป็น Isuzu L นะครับรุ่น เอ็น แอล อาร์ นะครับหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับนี่ก็คือตัวแรกนะครับวิ่งอยู่ตัวนี้นะครับเป็นวิ่งอยู่ในส่วนงานของ ดี เอส แอล นะครับรถนะครับสีเหลืองนะครับโลโก้ ดี เอส แอล ทั้ง สาม ด้านนะครับอ่าผมจะมาแนะนำนะครับตัวนี้จะเป็นเริ่มที่ขนาดรถนะครับขนาดรถด้านหน้านะครับความกว้างนะครับความกว้างของด้านหน้าของรถนะครับจะอยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบห้า เซนนะครับนะหนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซนนะครับความกว้างของกระจกนะครับวัดจากกระจกซ้ายถึงด้านขวานะครับนะคือความกว้างของกระจกด้านซ้ายถึงด้านขวานะครับความสูงนะครับเรามาดูความสูงกันบ้างอยู่ที่สองเมตรเจ็ดสิบห้าเซนนะครับวัดจากพื้นถึง
เมตรสี่สิบเซน
หมวกนะครับนะราคาหมวกนะ นั่นคือด้านหน้านะครับนะมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างของตัวรถนะครับตัวนี้รถของ ดี เอส แอล นะครับนะจะเป็นโลโก้ ดี เอส แอล อยู่ด้านข้างนะครับตัวรถทั้งหมดจะเป็นรถสีเหลือง นะครับนะมาดูความยาวนะครับขนาด ของตัวรถนะครับความยาวของรถนะครับอยู่ที่ ห้า เมตรนะครับอยู่ที่ ห้า เมตร ความสูงนะครับวัดจากพื้นถึงหลังคานะครับช่วงด้านหน้านะครับอยู่ที่สองเมตรเจ็ดสิบห้าเซนนะครับสองเมตรเจ็ดสิบห้าเซน นะครับด้านหลังนะครับวัดจากพื้นเหมือนกันนะครับวัดจากพื้นถึงหลังคานะครับอยู่ที่สองเมตรแปดสิบนะครับสองเมตรแปดสิบ อ่านั่นคือลักษณะด้านข้างนะครับความยาวความกว้างนะครับของตัวรถนะมาดูนะอีกตัวหนึ่งนะครับจะความสูงจากตู้นะครับความสูงของตู้นะจะอยู่ที่ นะครับความสูงของตู้นะครับ ความสูงของตู้จะอยู่ที่ สองเมตรสิบห้าเซนนะครับสองเมตรสิบห้าเซนนะครับความยาว ความยาวเท่าไหร่ครับนะความยาวสามเมตรนะครับเนี่ยคือ ลักษณะความกว้างความสูงนะครับของตัวรถนะครับของ ดี เอส แอล ครับสี่ล้อจัมโบ้ตัวนี้นะเรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับด้านท้ายของตัวรถนะครับนะด้านท้ายของรถนะครับดูความกว้างครับความกว้างของท้ายรถนะครับอยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซนนะ หนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซนนะครับความสูงวัดจากพื้นถึงหลังคา นะครับวัดจากพื้น ถึงหลังคาครับอยู่ที่สองเมตรแปดสิบเซนอ่า นะคือความกว้างความสูงนะครับของด้านท้ายรถนะครับเรามาดูภายในตู้นะครับเรามาดูภายในตู้กันบ้างนะรถ ตัวนี้นะครับจะเป็นพื้นเรียบนะครับเป็นตู้ทึบพื้นเรียบนะ ความกว้างนะครับของตู้สินค้านะครับอยู่ที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซน นะครับหนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนนะครับความยาว นะสองเมตรเก้าสิบเซน นะครับเนี่ยคือความกว้างความยาวของตู้ บรรทุกนะครับความสูงนะ หนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซนนะครับนะคือความสูงของภายในตู้นะครับนะรถคันนี้ครับหนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซนนะครับเรามาดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับนะตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับแต่แตกต่างกับรุ่นเมื่อเมื่อกี้ก็คือมีจะมีความสูงของตู้เพิ่มขึ้นมานะครับนะเรามาดูขนาดด้านหน้านะครับเริ่มที่ด้านหน้านะครับ หนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซน นะครับหนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซนนะครับกว้างนะกระจกนะครับกระจกด้านซ้ายถึงกระจกด้านขวานะครับจะมีความกว้างของกระจกนะครับนะ สองเมตรสี่สิบเซน นะครับสองเมตรสี่สิบเซน นะความสูงนะครับวัดจากพื้นถึงหมวกนะครับนะถึงหมวกนะครับอยู่ที่สองเมตรเจ็ดสิบห้าเซน นะครับสองเมตรเจ็ดสิบห้าเซนนะคือลักษณะด้านหน้านะของตัวรถนะครับความกว้างความยาวความสูงนะครับ เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างของตัวรถนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นรถ สี เหลืองเหมือนกันนะครับมีโลโก้ ดี แอล นะครับนะอยู่ทั้งสองฝั่ง เหมือนกันครับนะเรามาดูความยาวนะครับของตัวรถนะครับรถตัวนี้นะครับจะมีความยาวอยู่ที่ห้าเมตรนะครับ อยู่ที่ห้าเมตรนะครับนะความสูงนะครับความสูงของด้านหน้านะครับอยู่ที่สองเมตรแปดสิบห้านะครับ สองเมตรแปดสิบห้าเซน นะ ด้านหลังครับนะด้านหลังเราวัดจากพื้นถึงหลังคานะ จะมีความสูงอยู่ที่สองเมตรเก้าสิบห้าเซน นะครับนะความยาวของตู้นะครับเฉพาะตู้สินค้านะครับอยู่ที่สามเมตร นะครับอยู่ที่สามเมตร ความสูงของตู้นะครับความสูงของตู้จะอยู่ที่นะสองเมตรห้าสิบนะครับ เนี่ยคือลักษณะนะครับด้านข้างของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นความยาวความสูงนะ ความกว้างนะของตัวรถนะครับนะเรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับนะ ต่อไปนะครับเป็นด้านท้ายนะครับภายในตู้สินค้าของตัวรถนะครับนะจะมีขนาดความกว้างของตู้สินค้านะครับอยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซน นะครับหนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซนนะครับความยาวของตู้ นะครับความยาวของตู้นะครับภายในตู้จะอยู่ที่สามเมตรสามเซนนะครับสามเมตรสามเซนนะครับความสูงภายในตู้ นะครับ อยู่ที่สองเมตรสองเซนนะครับสองเมตรสองเซนนะครับจะรุ่นนี้จะมีความจุมากกว่ารุ่นที่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับนะเรามาดูนะครับมาทำความรู้จักรถตัวนี้กันนะครับนะรถตัวนี้ครับเป็นหกล้อนะครับหกล้อจัมโบ้นะครับนะรุ่น เอฟ ที อาร์ นะครับสองร้อยสี่สิบนะครับนะรุ่นสมูเตอร์นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับนะเรามาดูขนาดกันครับ รถนะวิ่งอยู่ในส่วนงานของ ดี เอส แอล เช่นกันนะครับนะก็เป็น สีเหลืองนะครับมีโลโก้ ดี เอ แอล ทั้งสองฝั่งนะครับนะมาดูความกว้างนะครับนะความกว้างของฐานล้อนะครับหรือกันชนซ้ายถึงกันชนขวานะครับจะมีความกว้างอยู่สองเมตรห้าสิบเซนนะครับสองเมตรห้าสิบเซนนะครับความกว้างของกระจกนะครับกระจกซ้ายถึงกระจกขวาอยู่ที่สองเมตรเจ็ดสิบห้า นะสองเมตรเจ็ดสิบห้าเซนนะครับนะมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างเช่นกันครับด้านข้างก็จะเป็นสีเหลืองนะครับมีโลโก้ ดี เอ แอล เช่นกันนะครับนะเรามาดูความยาวของตัวรถนะครับความยาวของตัวรถจะอยู่ที่สิบเมตรนะครับอยู่ที่สิบเมตรนะครับความสูงนะครับความสูงด้านหน้ารถนะครับของตู้วัดจากพื้นถึงหลังคานะครับอยู่ที่สามเมตรแปดสิบเซน อ่าสามเมตรแปดสิบเซนนะครับวัดจากด้านหลังบ้างนะครับด้านหลังนะครับวัดจากพื้นถึงหลังคานะครับจะอยู่ที่สามเมตรแปดสิบห้าเซน นะครับนะเรามาดู ความสูงของตู้นะความสูงของตู้นะเฉพาะตู้นะครับจะมีความสูงอยู่ที่สองเมตรห้าสิบห้าเซน นะความยาวของตู้ครับนะ เฉพาะตู้ความยาวเก้าเมตรนะความยาวเก้าเมตรนะครับนะเรามาดูด้านท้ายกันบ้างครับต่อไปครับ ต่อไปจะมาดูด้านท้ายกันบ้างนะ ด้านท้ายนะครับจะมีความกว้างนะครับอยู่ที่สองเมตรห้าสิบห้าเซน นะครับสองเมตรห้าสิบห้าเซนนะครับวัดจากซ้ายถึงขวานะครับนะความสูงวัดจากพื้นถึงหลังคานะครับสามเมตรแปดสิบห้าเซน นะครับนะภายในตู้นะครับเราไปดูภายในตู้กันบ้างนะครับรถคันนี้ครับนะจะเป็นพื้นเรียบนะครับเป็นตู้สินค้าพื้นเรียบนะ ผนังทั้งสองฝั่งนะครับสามารถเปิดได้นะมาดูความกว้างครับความกว้างของตู้สินค้านะครับ อยู่ที่สองเมตรห้าสิบเซน นะครับอยู่ที่สองเมตรห้าสิบเซนนะครับความยาว ความยาวของตู้สินค้านะครับอยู่ที่เจ็ดเมตรห้าสิบเซนครับ นะเจ็ดเมตรห้าสิบเซน นะความสูงครับจากพื้นตู้นะครับถึงหลังคาตู้นะครับอยู่ที่สองเมตรห้าสิบห้าเซน นะครับสองเมตรห้าสิบห้าเซน อ่าตัวต่อไปครับนะตัวต่อไปนะผมจะมาแนะนำคือ Isuzu D-Max Spark นะครับนะ บรรทุกนะครับใส่ตู้บรรทุกนะตู้ทึบมานะครับนะตัวนี้วิ่งอยู่ในส่วนงานของ ยู พี เอส นะครับ ยู พี เอส นะเรามาดูด้านหน้ากันเลยครับนะด้านหน้าจะมีความกว้างของ ตัวรถนะครับด้านหน้าอยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบเซน ครับหนึ่งเมตรแปดสิบเซนนะครับกระจกนะครับกระจกซ้ายนะครับถึงกระจกขวานะครับจะมีความกว้างนะครับอยู่ที่สองเมตรสี่สิบเซน นะเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับนะรถคันนี้นะครับก็จะเป็นสีพื้นขาวนะครับเราจะมีโลโก้ มณฑาสปอร์ตนะครับอยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่ง นะครับมาดูความยาวของตัวรถนะครับความยาวของตัวรถคันนี้นะครับอยู่ที่ ห้าจุดห้า เมตรนะครับ นะ ห้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับนะ ความสูงนะครับ ความสูงจากพื้นถึงหลังคานะครับวัดได้อยู่ที่สองเมตรหกสิบเซนนะครับสองเมตรหกสิบเซน อ่า วัดจากด้านท้ายครับนะ ตอนท้ายกันบ้างวัดจากพื้นถึงหลังคานะครับอยู่ที่สองเมตรเจ็ดสิบเซน นะคือลักษณะความ ยาวความสูงของตัวรถนะครับมาดูความสูงของตู้กันบ้างนะความสูงของตู้สินค้าตัวนี้นะครับจะอยู่ที่สองเมตรสามสิบห้า นะครับนะ มาดูด้านหลังนะครับนะมาดูด้านหลังกันบ้างนะด้านหลังกว้าง นะครับความกว้างอยู่ที่สองเมตรห้าสิบเซนนะครับสองเมตรห้าสิบเซน ความสูงนะครับวัดจากพื้นถึงหลังคานะครับอยู่ที่สองเมตรสามสิบห้าเซนนะครับนะนี่คือความกว้างความสูงด้านท้ายรถ นะเรามาดูในส่วนของในตู้กันบ้างนะครับนะในตู้ก็จะเป็นตู้พื้นเรียบนะเช่นกันนะครับความกว้างของตู้นะครับนะรถคันนี้ก็อยู่ที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนนะครับนะความยาว อยู่ที่สองเมตร สามสิบห้าเซนนะครับนะความสูงนะครับของตู้นะครับหนึ่งเมตรแปดสิบเซน นะครับนี่นี่คือลักษณะนะครับนะ dimension ขนาดรถอยู่ที่ภายในตู้สินค้าของรถรุ่นนี้นะครับนะ นั่นคือสิ่งนะครับที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับรถทั้งสามรุ่นนะครับตัวนี้ที่วิ่งอยู่ในส่วนงานของ บี เอส แอล นะครับนะนั่นคือสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงนะครับ ขนาดนะครับนะขนาดของรถความยาวความสูงความกว้างของรถนะครับนะในในลักษณะลักษณะเราที่จะขับไปทำงานนะครับเราต้องดูดูลักษณะของตัวรถของเราก่อนนะครับเพื่อได้ไปคาดคะเนในการเข้าไปทำงานนะครับในการมุด ใต้สะพานบ้างนะครับผ่านไม้กั้นนะที่มีระดับความสูงนะครับเราก็ได้มีความระมัดระวังนะครับมีความปลอดภัยในการผ่านไปได้นะครับวันนี้ก็ ขอ ขอบคุณนะครับ